Never thought that I'd have to hide underground.
สวัสดีค่ะไตค่ะหูยวันนี้มาแบบหน้าตาสีสัน colorful มากคิ้วเคิร์ลนี่ม่วงชมพูอะไรจ้ะห่างหายไปนานนะคะกับ how to แต่งหน้าวันนี้ก็เลยเอาลุคที่แบบว่ายูนิคอร์นมากๆชมพูม่วงมากๆมาฝากกันนะคะตาได้แปรงเซตนี้มาลองโอ้โหสีกระเป๋าเนี่ยฉูดฉาดเหลือเกินคือยกกระเป๋าขึ้นมาเนี่ยหน้าดับทันทีแสงไปอยู่ที่กระเป๋าหมดเลยนะคะปุ๊บโอ้โหบดบังคือตัวนี้เนี่ยเป็นแปรงของ Lolix นะคะเขาอยู่ในกระเป๋ารูปยูนิคอร์นน่ารักสวยงามมากดูสิ น่ารักไหมแล้วกระเป๋าเนี่ยก็จะมีซิปอยู่ตรงนี้นะคะพอเราเปิดออกมาเนี่ยเขาจะเป็น เขาจะเป็นเซตแปรงอุ้ยตีหน้าตัวเองเขาเป็นเซตแปรงแบบนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดแปดชิ้นด้วยกันเดี๋ยวมาดูกันทีละอันเลยเนาะขนเขาเนี่ยจะเป็นขนสังเคราะห์นะคะซึ่งนุ่มมากมีความนุ่มมากละมุนกับผิวมากเวลาเราปัดลงบนผิวเนี่ยจะไม่ระคายเคืองผิวนะคะไม่ไม่รบกวนผิวนุ่มกับผิวมากเป็นมิตรต่อผิวมากๆเลยนะคะเขามีความแบบว่ายูนิคอร์นมากๆไอตาก็เลยนำเหนอแต่งเป็นลุคนี้เลยค่ะชมพูม่วงเขาไม่ได้มีแปรงอย่างเดียวนะคะเขามีฟองน้ำด้วยฟองน้ำไข่นะคะมาพร้อมกับที่วางฟองน้ำไข่ซึ่งสาวๆเราเป็นใช่ไหมเวลาเราใช้ฟองน้ำไข่ก็คือเอาไปชุบน้ำแล้วก็เกลี่ยรองพื้นเสร็จเอาวางไว้ไหนดีอะเดี๋ยวมันจะเลอะมันจะแบบสกปรกหรือเปล่าเพราะว่าอย่างแปรงอย่างเงี้ยบางทีเรามีเรามีกระเป๋าใส่แต่ฟองน้ำไข่คือเอาวางไว้ไหนซึ่งอันเนี้ยเขาออกแบบมาที่วางฟองน้ำไข่ได้น่ารักมากเหมือนเป็นตีนไก่อะดูดิเนี่ยไข่วางอยู่บนตีนไก่น่ารักมากเลยไปดูลุคนี้กันค่ะ
Never thought that I'd have to hide underground. I can't show my face or I could be found. Always thought that they would want me around. Lately it's been all that I'm thinking about. Getting out. I don't wanna go anywhere I've been before. It's a bore, I want more. Watch me soar, rising over everybody. I can never be anything you tell me to. Nothing's true, I'm not you. Let me through, I'm flying and you'll never stop me. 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 And you'll never stop, stop, stop me. And you'll never stop me, me, me. I am the unicorn. And you'll never stop, stop, stop me. I am the unicorn. And you'll never stop Only time they see me is in their dreams. Slowly losing touch with reality. Never thought that they would want to believe that it was magic. Don't you see? You and me could be free.
I don't wanna go anywhere I've been before.
Oh,
It's a bore, I want more. Watch me soar, rising over everybody. I can never be anything you tell me to. Nothing's true, I'm not you. Let me through, I'm flying and you'll never stop me. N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 ever stop me.
I am a unicorn.
And you'll never stop, stop, stop me.
I am a unicorn.
And you'll never stop me, me, me.
I am.
เสร็จแล้วสำหรับลุคนี้นะคะ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ยไอตาใส่ไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโออีกทีหนึ่งเนอะเผื่อสนใจก็กดดูกันได้เลยนะคะ ว่ามีใช้อะไรไปบ้าง อย่าลืมกด subscribe channel ของไอตานะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
And you'll never stop, stop, stop.